สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะ อันนี้คือผักที่เราเก็บมานะคะ แล้วปุ้ยก็จะนะคะเอาไปแบ่งให้ย่า ก็อันนี้ก็มีมะเขือเทศของวันก่อนด้วยเนาะ แต่ละวันเวลาเข้าสวนนะ เวลาสะดวกเราก็เก็บผักมา <laughs> นี่นะคะ ผักกาดขาว เดี๋ยวระหว่างที่ปุ้ยจะเลือกผักนะคะ ใส่ถุงเพราะว่าปุ้ยจะเอาไปให้ญาติเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้ปลูกผัก วันนี้เราจะเล่าสู่กันฟังนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ FC นะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะ จากที่แบบว่า ยอดผู้ติดตามนะคะ ไม่เคลื่อนเลย <laughs> รู้สึกว่าเพิ่งทำคลิปประมาณ 2 วันนี้นะคะ มียอดติดตามขึ้นเข้ามานะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ที่ ชอบในการนำเสนอนะคะ การใช้ชีวิตของปุ้ยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์และคอมเมนต์ให้นะคะ หากใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกดีใจนะคะ ทั้งเรื่องการทำคลิปยอดวิวก็กำลังขึ้นนะคะ รวมถึงผู้ติดตามนะคะ หลายคนถามปุ้ยว่า ทำไมไม่ค่อยเห็นคลิปปุ้ยเลยนะคะ ปุ้ยอยากจะบอกว่าที่ผ่านมา หลายปีเลยแหละนะคะ ปุ้ยว่าน่าจะประมาณ 4-5 ปีแล้วหรือเปล่า ที่ปุ้ยไม่ได้ลงคลิปแบบว่าต่อเนื่อง ไม่ได้ลงทุกวัน นานนานๆทีมาปล่อยกันที่แบบไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องอะนะคะ ยอดวิวมันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะนะคะ ปุ้ยก็ มาลงไว้บ้าง ลบบ้างอะไรเงี้ย บางทีปุ้ยไลฟ์สดนะคะ บางทีมันโหลดไม่ได้อย่างเงี้ย มันโหลดนานปุ้ยก็ลบออก นานๆทีปุ้ยถึงไลฟ์ทีนึงค่ะ แต่ตอนนี้คือปุ้ย กำลังจะกลับมาทำคลิปนะคะ ก็เริ่มต้นได้ 2 วัน <laughs> เริ่มต้นได้ 2 วันที่แบบว่าปล่อยแบบ ตามเวลานะคะ ตามกำหนดปกตินะคะ วันนี้อัดคลิปที่บ้านได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมคะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ ฝนมันตกด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวเย็นแล้วค่ะที่สเปนนะคะ ตอนนี้ปุ้ยเปิดเตาผิงมันก็จะได้ยินเสียงนะคะ เสียงเครื่องทำความร้อนเนาะ ถามว่านอกจากรู้สึกดีใจนะคะที่นะคะFC นะคะที่ติดตามเรามาตั้งนานนะคะ เริ่มกลับมาคอมเมนต์นะคะ เราอีกแล้วนะคะ เห็นคลิปปุ้ยกันบ้างแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจว่าปีนี้นะคะ อาจจะได้กลับเมืองไทยนะคะ ปุ้ยก็จะทำคลิปจนกว่าปุ้ยจะได้กลับนี่แหละนะคะ <laughs> ปุ้ยก็สิเล่าหรือจนกว่าปุ้ยจะได้กลับนี่แหละ ถามว่าทำไมวันนี้ถึงรู้สึกดีใจดีใจตรงที่ว่าอย่างน้อยๆวันนี้เราก็เห็นแล้วว่า พระเอกเราขอไปทำพาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเขาอะ พาสปอร์ตหมดอายุเหมือนกัน ไอของไทยอ่ะ เวลาเราไปทำอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ ก็คือไม่เกิน 1 เดือนนะคะ เวลาที่พาสปอร์ตเราอ่ะหมดอายุเนาะ ในต่างประเทศอ่ะ มันจะไม่เกิน 1 เดือนเราถึงจะได้นะคะ บางทีอาจจะมีเลทบ้างนะคะ มันก็แล้วแต่พื้นที่ แต่ว่าของต่างชาติเนี่ย ของพื้นที่เอง ของคนที่นี่เองอะ พูดง่ายๆนะคะ เขาไปทำวันนี้เขาก็ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ไปทำพาสปอร์ตก็ได้พาสปอร์ตมาแล้วค่ะ พระเอกได้พาสปอร์ตมาแล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ปีนี้ฉันต้องได้กลับเมืองไทยแน่ๆเลย <laughs> ใช่ไหม ท่านผู้ชมรอลุ้นไปกับปุ้ยนะคะ แต่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเลือกอัน ไม่ใช่ผลไม้ ไอ้ <laughs> มะเขือเทศ แต่อันเนี้ยปุ้ยว่าปุ้ยจะเอาไว้อันนี้นะ อันนี้ แต่ที่สวนยังมีอีก 10-20 ลูกอยู่ แต่ว่ากะว่าจะไว้อยู่ในบ้าน อยากรู้ว่า 2-3 วันนี้เขาจะแดงหรือเปล่านะคะ ก็ให้พริกหวานข้าเจ้าไปแล้วกัน อุ๊ย ลูกนี้สวยมาก ลูกนี้ไว้อัดคลิปดีกว่านะคะ ลูกไหนสวยๆ เราจะไว้อัดคลิป คือหมายถึงว่าทรงสวยๆ น่ะนะ แต่ว่าถ้าอันบ่งามนะคะ อันนี้มันจะเน่าหน่อยนึง ปุ้ยก็ไม่ได้ให้ไปนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ปุ้ยจะให้อันสวยๆ ไป มะเขือเทศอะ เรายังจะมีกินได้ตลอด ไปสวนทีไรนะคะ ก็ยังเก็บได้อยู่ คือพวกพืชผักอะ ใช่ ปุ้ยไม่ค่อยได้ซื้อหรอกนะคะ ผักอะ ปกติแล้วถ้าปุ้ยจะเสียเงินซื้อผักก็จะเสียซื้อหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งกับเห็ดแค่นั้นแหละ ถ้าพวกผักนู่นนี่นั่นอะ ก็คือแบบว่าอาศัยกินในสวน อย่างผักสลัดอย่างเงี้ย เราปลูกแบบเรื่อยๆ อะ มันจะเป็นผักกาดหอมนะคะ ซึ่งมันทนหนาว เป็นพันธุ์ของเมืองไทยเรานี่แหละ เดี๋ยวไปสวนก็จะเอาไปหว่านอีก แล้วก็ปีเนี้ยปุ้ยเน้นปลูกผักกาดขาวเพราะอะไร เพราะว่า เวลาแบบไปซื้อเขาอ่ะ มันแพงค่ะ ไม่ว่าจะช่วงหน้าร้อนหรือหน้าหนาวอ่ะ คือยิ่งน้ำหนักเยอะนะคะ คือหัวเดียวนะ คือราคาแบบ 6 ยูโร 7 ยูโรเลยอ่ะ น้อยมากที่จะแบบว่าเจอหัวแบบ 4 ยูโร 5 ยูโรอ่ะ เพราะว่ามันหนักนะคะ เราปลูกเองกินเองดีกว่าค่ะ นี่ หนอน <laughs> ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ หนอนก็กินใบ สุดท้ายแล้วนะคะ ปุ้ยก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้กลับหรือไม่ได้กลับ แต่ที่แน่ๆ ก็คือ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย อย่างน้อยๆ ปีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไงนะคะ จากตอนแรกก็คือให้เรารอแล้วรอเล่า อย่างตอนนี้ก็คือเขามี พระเอกมีสองคำพูดนะคะ อันแรกนะคะ ก็คือแบบว่า รอ รอก่อน <laughs> อันที่สอง ซ่อมรถคันสุดท้ายเสร็จเมื่อไหร่ ฉันจะพากลับนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ไงนะคะ ก็ได้แต่รอนั่นแหละค่ะ เราก็รอตามที่พระเอกบอกค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่า จะรอไปจนถึงตอนไหน ต้องมารอลุ้นกันว่าหลายคนก็ถามปุ้ยว่า แล้วรถคันสุดท้ายมันจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ อันนี้ปุ้ยไม่รู้จริงๆนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า รถอะมันเข้าออกตลอดค่ะ แล้วยิ่งถ้ารถบรรทุกนี่ มันก็หลายวันนะคะ กว่าจะซ่อมเสร็จ และยิ่งช่วงเนี้ย มันก็ช่วงการไถเหมือนกันนะ ไถกลบที่ดิน แล้วรถมันก็เสียกันเยอะอะ แล้วมันไม่ใช่แค่ว่า งานในร้านน่ะนะคะ มันก็ยังมีการเดินทางออกไปข้างนอกอีกนะคะ มันงานนอกงานในเยอะ ก็เลยไม่รู้ว่าคำว่ารอเนี่ย จะต้องรอจนถึงเมื่อไหร่ ก็ให้ FC ลุ้นไปกับปุ้ย อันยามเฮาเปิดเตาผิงนี่ แสงมันออกนะ ตอนที่เมื่อเช้านี้ไปทำงาน โอ้โห ฝนตก ตกแล้วตกอีก เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุดนะคะ พอเราตั้งใจว่าจะไม่ออกไปไหนนะ แล้ว ตอนนี้กำลังแสงมา <laughs> เดี๋ยวคงจะได้ปิดเตาผิงค่ะท่านผู้ชม วันนี้ปุ้ยก็นะคะ มารายงานความคืบหน้าอย่างน้อยๆนะคะ วันนี้พระเอกเขาตื่นแต่เช้าไปตั้งแต่ 8 โมงพุ้นเด้พี่น้อง <laughs> ตื่นแต่ 8 โมงนะคะ เพิ่นไปเฮ็ดพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ได้พาสปอร์ตมาแล้วนะคะ ปุ้ยตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ <laughs> แต่คงไม่โชว์นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ปุ้ยด้วย ปุ้ยจะได้รู้ไงนะคะว่าใครกำลังดูปุ้ยอยู่ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ปุ้ยไล่อ่านคอมเมนต์แล้วนะคะ แล้วปุ้ยก็จำทุกคนได้ค่ะนะคะ คนที่กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกับปุ้ยเรื่อยๆนะคะ ให้กำลังใจกันเรื่อยมา เดี๋ยวค่อยนะคะ มาเล่าเรื่อง EP ต่อไปนะคะ ในการเล่าเรื่องของปุ้ยนะ คือปุ้ยก็จะได้มาจากคอมเมนต์นี่แหละนะคะ มันก็ถือว่ากลายเป็นประเด็นนะคะ มันมีเนื้อเรื่องให้เราพูด แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้อะไรนะคะ กับคอมเมนต์หรอก เอาจริงๆ มันก็ถือว่าเป็นความคิดความอ่านนะคะ ที่แตกต่างกันออกไป เราก็หยิบยกนะคะ เอามาเล่าเรื่องในขณะที่เราทำนั่นทำนี่นะคะ มันก็ทำให้เราแบบว่ามีนู่นนี่นั่นคุยแล้ว FC ก็จะได้มีเรื่องนู่นนี่นั่นเม้าท์มอยคุยกับปุ้ยไปด้วยนะคะ เหมือนอย่างวันเนี้ยนะคะ ปุ้ยก็มาแจ้งว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันว่าผลสรุปแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ป้า จะได้ไปไหม <laughs> โอเค ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ